ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกๆท่าน ลูกไม่ยอมเข้าวัดทำยังไง คำถามนี้นี่ ญาติโยมถามอาตมากันเยอะมาก ลูกไม่ยอมเข้าวัดทำยังไงดี อาตมาก็แนะนำว่าให้ยกวัดไปไว้ที่บ้าน ยกวัดไปไว้ที่บ้าน โยมก็ถามต่อยกยังไงท่าน หาวิธียกยังไง วิธีการยกก็คือ พ่อแม่ ทำให้เป็นตัวอย่าง เราเข้าวัดไปทำอะไร เราเข้าวัดไปทำบุญ นะทำทานทำศีลนะ ทำทานรักษาศีลหรือว่าภาวนาก็ดี ยกไปไว้ที่บ้าน ทำที่บ้าน พ่อแม่ทำให้เป็นตัวอย่าง อย่างแรกเลยนะ พ่อแม่ทำให้เป็นตัวอย่าง พ่อจะสวดมนต์ทำให้เป็นธรรมชาติไป ทำให้เป็นตัวอย่างทุกวัน แม่จะนั่งสมาธิ พากันสวดมนต์พากันนั่งสมาธินะเดินจงกรมนั่งสมาธิทำให้เป็นธรรมชาติ แล้วทำให้เห็นผลด้วยนะ อารมณ์ คุณพ่อคุณแม่เวลาคุยกับลูก ใช้เหตุผลแบบนี้ ให้มันเกิดผลจากการทำสมาธิจริงๆลูกถึงจะเชื่อใจแล้วก็เริ่มสนใจนะ ของต้องดีจริงๆแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างจริงๆต้องใช้เวลานะ อย่างที่สองนะ ก็คือ เรื่องของ การทำแบบง่ายๆเลือกสิ่งที่เขาชอบ เช่นถ้าเขามีความเมตตา ชอบหมาชอบแมว ก็ชวนลูกนะลูก ไปทำบุญมูลนิธิสุนัขจรจัดไหมนะ เดี๋ยวแม่จะโอนเงินไปทำบุญนะลูกสนใจจะร่วมไหม ถ้าลูกยังไม่มีกำลังทรัพย์ แม่ก็ทำเองทำนิดๆหน่อยๆเนาะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็โชว์สลิปให้ลูกดูเลยนะว่าเอาละเนี่ยแม่ทำบุญที่มูลนิธิสุนัขจรจัดแล้ว ให้ลูกยินดีในบุญที่แม่ทำหน่อยนะ เขาเรียกว่าอนุโมทนาทานอย่างนี้นะยินดีในบุญเขาได้ไปแล้ว 10% อย่างที่3ก็คือ challenge คือ การท้าทายแข่งขันแบบสนุกสนาน คนเป็นพ่อก็ได้นะโยมพ่อก็ได้บอกลูกว่าลูก พ่อมี challenge ฟังก่อนนะ พ่ออยากจะ challenge ลูกอย่างเงี้ยให้ถือศีล5สัก1 เดือน เดี๋ยวพ่อเลี้ยงหมูกระทะ แบบนี้นะ หรือถ้าเขาสนใจแล้วเราก็สตาร์ทติดแล้วก็ ถ้า3 เดือนนะถ้า1 เดือนได้แล้วเนี่ยเลี้ยงหมูกระทะแล้ว ระหว่างที่คุยอยู่ที่ร้านหมูกระทะก็บอกลูก ถ้า3 เดือนนะ3 เดือนเดี๋ยวพ่อเลี้ยงชาบูชาบู นะสนไหมสนไหมนะเอาหน่อยเอาหน่อยนะลูกนะแบบนี้นะ ก็หาวิธี challenge นะสถานการณ์นั้นๆนี่ก็3อย่างแล้วนะ ศีลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องใช้กำลังในการรักษา บางคนบอกว่า ถือได้แต่ศีล4ข้อทำได้ไหมได้คุณโยม อย่างน้อยเราได้ตั้งต้น4ข้อก็ได้ ข้อที่ขาดคือข้ออะไร ข้อที่5นะ สุราเมระยะนะ ผมขาดครับ สุราผมเนี่ยมาเป็นระยะระยะนะ คนที่เล่าให้ฟังแบบนี้นะเขามาเรียนครูสมาธิ ภรรยาชวน เรียนครูสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิครบ6เดือน ครบแล้ว เกิดกำลังใจขึ้น ไม่อยากดื่มแล้วแต่ก่อนในสุราเนี่ยเป็นระยะเดี๋ยวนี้เนี่ยสุราไม่เป็นระยะแล้วก็สุราจนขาดระยะนะ เลิกกินไปเลย เพราะกำลังใจดีจากสมาธิ นี่ก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกท่านเนาะ พระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้ สอนว่า ความสุขถาวร เกิดจากการสะสมพลังจิตนะ แต่ก่อนถ้าเปรียบเป็นการสะสมเงิน เราสะสมได้1เหรียญ5เหรียญ100เหรียญ1,000เหรียญนะก็เป็นกำลังของเรานะ พอเกิดพลังปุ๊บมันก็อบอุ่นใจนะ อบอุ่นใจปุ๊บจิตใจมันก็เกิดความอ่อนโยนนะ จากเด็กที่มีลักษณะนิสัยที่มีความดื้อ ก็หายดื้อค่อยๆอ่อนโยนเปลี่ยนแปลงไปเป็นลำดับ ดังนั้นแล้วนะ ให้ยกวัดไปไว้ที่บ้าน 1คือทำเป็นตัวอย่าง 2คือหาสิ่งที่เขาชอบนะแล้วเริ่มต้นด้วยการให้ทาน 3นั่นก็คือการที่ พาเขา ชวนเขานะมาทำ challenge กัน3อย่างนะ ก็ ขอฝากไว้เนาะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ ทีละนิดทีละหน่อย ไม่ต้องคาดหวังมากนะ เราทำตัวเราให้ดีก่อนให้เกิดเป็นตัวอย่างก็ได้อย่างน้อยที่สุดนะ ก็ฝากไว้นะขอเจริญพร